ทุกคนยังเห็นสเต็ปจุกไหมเนี่ยทุกคนสเต็ปจุกดูไว้ อ้าวเหี้ย อ้าวมา3คนเลยให้กูทำไงวะ อ้าวเหี้ย ผิด สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม DewX นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมคุณยาย Granny 3นะครับทุกคนหลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโหมดปานกลางดีกว่าทุกคน มาเราจะมาเล่นให้ดูนะครับ Granny 3นะครับ เฮ้ยคุณลุงถือลูกซองมาทุกคน เอ้ยอันนี้ก็ยิงจังเลยไปทุกคนเราไปเริ่มเกมกัน ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน ให้เป็นกำลังใจนะครับ เอาแล้วทุกคนเราเข้ามาในบ้านคุณยาย Granny แล้วนะครับทุกคน จะเปิดไหม มึงจะเปิดทำไม เฮียทุกคนมีกล้องวงจรด้วยวะ เอาประตูปิด ชิบหายแล้ว คุยทำยังไงเนี่ย มองมอง เป็นผมจะไม่เดินเข้าไปนะครับ เอาแล้วไง หันมาอีกรอบโดนตีไม่โดนตีนะครับปกติเกมอื่น จะโดนตีนะครับถ้าหันมานะครับเหมือนเกมเดนนันหรือว่าเกมไม่ชีอะไรแบบนี้นะครับทุกคน ยังไง เป็นผมจะไม่เปิดนะครับทุกคน อ้าว คุณลุงใจเย็นคุณลุง คุณลุงแม่งยิงกูเลยสัตว์ ทุกคนก็ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ มาทุกคนวันที่1นะครับ เอาตื่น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 คุณยายเรียกตื่นแล้ว เปิดยังไงวะทุกคน ใช่ตัวนี้หรือเปล่าวะ เออใช้ได้วะทุกคน ใช่ไงวะ อ๋อต้องกดค้างนะครับทุกคนผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกด้วยไงทุกคน ผมไม่ได้ทำการมาเล่นมาก่อนนะครับ อ้าวเปิดได้แล้วนะครับทุกคน เราก็จะมาเปิดห้องนี้ต่อกันนะครับ ไอ้กระดูกนี่น่าจะเป็น คุณยาย Granny กับคุณลุงได้กระทำทำรัดมนุษย์เขานะครับจับมาทำอะไรแบบนี้นะครับทุกคน เอาซะเหลือแต่กระดูกเลยทุกคน เอ้าห้องนี้ห้องอะไรวะทุกคน ห้องบูชายัญหรือเปล่า เฮ้ย ตรงนี้ต้องใช้เหรียญหรือเปล่าทุกคน ทำไมเสียงมัน น่ากลัวจังวะทุกคน เหมือนผีจะมา ห้องนี้เปิดไม่ได้แล้ว โอ้ โอ้ ใจเย็น ใจเย็น อ้าว เข้าไม่ได้ โอ้ ทุกคน ผมทำไงอะ เฮ้ย อย่าเพิ่งมานะเว้ย นี่ทุกคน ผมมีที่หลบอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้หลบได้ว่ะทุกคน ยังไง ว่าเราไปเล่นชั้นบนดีกว่านะครับ อ้าว ไม่เล่นแล้วทุกคน ผมไม่เล่นชั้นบนแล้ว ปิดดิ ปิดดิ อย่าเปิดนะ โอ้โห ถือลูกซองเลยทุกคน คุณลุงก็มาว่ะ มากันครบครอบครัวเลยนะพวกมึงอะ กูเลยอยากเจอจังเลย เชี่ย ทุกคน ผมขนลุกว่ะ ดู ดู คุณลุงถือลูกซองทุกคน ให้ผมทำไงอะทีเนี้ย ปืนผมก็ไม่มี เปิดดูดิ เดินไป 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 เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ผมจะค่อยๆ ย่องตามคุณลุงไปนะครับทุกคน วางกับดักด้วยวะ ว่าชั้นบนของต้องเยอะแน่นอนเลย ไปทุกคน ดักกูตรงนี้ไม่เอานะ อันนี้เป็นห้องอะไรวะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย น่ากลัวว่ะทุกคน เฮ้ย หลบ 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 หลบใต้เตียงได้ป่ะทุกคน ชิบหายแล้ว คุณยายลงมาทุกคน เฮ้ย ทำอะไรกูไม่ได้ มาดิ เฮ้ย เหี้ย คุณยายเอากูอีกแล้ว เหี้ย ทุกคนไม่เห็นผมได้ไงวะ เอา วันที่ 2 ละ มา เพราะว่าผม วันที่ 2 ผมน่าจะขาเป๋นะทุกคน เอา ไม่เห็นขาด้วย เนี่ย กูเป็นคนอยู่หรือเปล่าวะตรงเนี้ย รีบเปิดดิ เพราะว่า โอ๊ย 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 เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ทุกคน ผมโดนอะไรวะ น่าจะเป็นลูกของคุณลุงกับคุณยายแกรนนี่นะครับทุกคน ตามหลอกหลอนเรานะครับ เปิดมานี่เจอเลยไม่เอานะ เอ้า ผมขาห้านหรือเปล่าตอนเนี้ย ขาเป๋นะครับทุกคน กระสุนลูกซองว่ะทุกคน แต่ว่ามีปืนไง เอ้า มาขีดไฟ Where are you หรือเปล่า คุณยายไม่ต้องเรียกผมนะครับ เอ้ย เอ้ย ทุกคน ตัวเหี้ยอะไรวะ เหี้ยน่ากลัวว่ะเกมเนี้ย ภาค 3โคตรน่ากลัวทุกคน คุณยายมาทุกคน ผมจะหลบอยู่ตรงนี้นะ คุณยายไม่เห็นผมหรอก เชื่อผมดิ คุณยายไม่เห็นผม ไม่ เห็นไหม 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 เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ไม่เห็นกูหรอก ปล่อยคุณยายเดินไปก่อนนะครับทุกคน ไม่มีที่หลบนะครับ ตรงนี้นะครับ หายากมากทุกคน ของก็หายาก เล่นยากมากเลยทุกคน Granny 3นะครับ โอ้ย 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 อีดอก ก็ขออภัยในความที่แบบพูดคำหยาบด้วยนะครับทุกคน ผมตกใจจริงๆเมื่อกี้ ไปทุกคน ผมจะจำไว้ว่าปืนลูกซองตรงนี้นะครับ เอ้า เอ้า มีทางออกมาข้างนอกนะครับทุกคน นี่ก้อนหินหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย คุณยายมาแน่นอนทุกคน ตรงนี้อะไรวะ นี่ก้อนหินวะทุกคน น่าใช้ปาใส่คุณยายนะครับ และไอ้ที่ผมถือมันทำอะไรได้วะทุกคน มาผมจะไปเข้าทางหน้าบ้านนะครับทุกคน โคตรหลอนเลย ยังไง อุ้ย อุ้ย คุณยายมาเอา คุณยาย คุณยาย โอ้ เอาดิ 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 เอ้ย มันปาไม่ได้ว่ะทุกคน มันปาไม่ได้ว่ะ ใช่ก้อนหินจริงปะเนี่ย เอ้ย เหี้ย คุณยายตามผมมาทุกคน ไม่เอานะคุณลุง อย่ามาดักผมนะ คุณลุงอย่ามาดักผมนะ ไม่เอานะ หลบตรงนี้ได้ว่ะทุกคน ไอ้ข้างบนไม่ใช่ทำอะไรได้วะ ก้อนหินเนี่ย เอ้ย คุณลุงหรือเปล่า เอ้า เหี้ย
What? What the fuck?
เหี้ยทุกคนไม่เห็นผมได้ไงวะ อ๋อทุกคนวันที่3คุณลุงเห็นผมได้ไงอ่ะทุกคน ในแง่ที่คุณลุงไม่ได้ตามผมมาแล้วนะเมื่อกี้ ผมว่า ใต้โซฟาหรือว่าอะไรนี่ผมว่าซ่อนไม่ได้ครับทุกคนไม่มีผลเลย ผมโดน2รอบละรอบแรกคุณยายรอบ2ว้ายหันหน้าไปทางอื่น อุ้ยทุกคน เปิดมาก็เอากูแล้วเอาทุกคนหลบห้องนี้มันน่าจะเปิดไม่ได้นะ มันน่าจะเปิดไม่ได้นะ เชื่อดิ เห็นไหม มันไม่มาไงทุกคน ไม่ออกไปเซฮายหรอกคุณยาย น่าจะมีห้องมีแต่ห้องนี้แหละทุกคนที่ปลอดภัยนะครับ อุ้ยคุณลุง คุณลุงเจน อู้ยิงปืนแล้วทุกคน อู้ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้กูทำไงวะตัวเนี้ยกูทำไงวะ เอา เข้ามาร้านขายเนื้อคุณลุงก่อนแล้วกัน โอ้มีทางไปด้วยมาดีคุณลุงคุณลุงมาดี คุณลุง ไปทุกคน อ๋อมันออกทางนี้นะ เปิดไว้ก่อน เมื่อกี้ผมน่าจะเห็นของนี่ไง คืออะไรวะทุกคน กดเบอร์โทรหาตำรวจได้หรือเปล่า191ไอ้หุ่นยนต์มันอย่านะ เอ้าเปิดได้เหรอทุกคน เปิดไม่ได้นะทุกคน ตรงนี้ล่ะโอ้ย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  เนี่ยทุกคนผมพยายามเลื่อนหน้าจอแล้วนะครับแต่มันล็อกไง มันจะเลื่อนยากหน่อยนะครับถ้าลูกคุณยายแกนี่มันมาแบบนี้นะครับหลายรอบแล้วไง มารอบนี้ผมจะตบให้หายเป็นผีเลย มาดิ อ๋อวันนี้สีเลือดเต็มหน้าเลยทุกคน ดูดิ ขอกูได้ปืนก่อนเถอะ ตายยกครอบครัวแน่มาดิ มากันให้หมดเลย บทผมล้อเล่นนะผมล้อเล่น ที่ทุกคนเล่นหน้าจอยากมากเลยทุกคน ทุกคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่าก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับอุ้ยอุ้ยทุกคน อุ้ย ชิบหายแล้วไง มันโดนกับดักอีก นี่ตรงนี้ปลอดภัยเชื่อผมดิ เปิดไม่ได้เชื่อกูเถอะมึงเปิดได้กูจะไม่เล่นเลย นี่มันอยู่หน้าตู้อะทุกคน ทุกคนยังเห็นสเต็ปจุกไหมเนี่ยทุกคนสเต็ปจุกดูไว้ อ้าวเหี้ย อ้าวมาสามคนเลย ให้กูทำไงวะ อ้าวเหี้ย ผิด วันที่ 5 นะครับ น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วหรือเปล่าทุกคนที่ผมจะโดน ประหารชีวิตนะครับ น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน น่าเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะเป็นเหมือนไอ้กระดูกตรงเนี้ยทุกคน มาเดี๋ยวผมจะเล่นขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน อ๋อ มาดิ มาหลบใต้นี่รอเลยมา รู้ไหมผมจะรู้ ผมจะให้มันรู้ไงว่ามันจะเห็นผมไหม ไม่มา เอ้ยคุณยายขอโทษ ทุกคนเงียบทุกคนเงียบ อย่าหายใจดัง คนดูอย่าหายใจดัง คนดูหายใจดังไงผมบอกแล้ว ผมจุกดีกว่าทุกคนยิงไม่โดนหรอก เอ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอาจะทำยังไงกับไอ้นี่ดี จะระเบิดมันเลยไหม โอ้คุณยาย โอ้โห อื้อหือ กูนี่เท่อะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณลุงจ้าใส่แว่นตาว่ะทุกคน โคตรจับเย็ดเค นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมคุณยายแกรนนี่ 3นะครับทุกคนก็ รอดู part 2ได้เลยทุกคนผมจะมาแก้แค้นใน3คนนี้นะครับที่มันรุมกระหน่ำซ้ำรัดผมนะครับทุกคน ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับมั่ว